สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เหนื่อยมากคือพัสดุมีพัสดุเข้ามานะคะ ก็ คือ พัสดุเราก็แบบรีบวิ่งลงไปรับเองเลยนะคะ <sighs> เหนื่อยมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ พัสดุสกุชชี่นะคะที่เราสั่งมาค่ะเพิ่งออกใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ คือแบบ ยังไม่เคยเห็นใครรีวิวเลยนะ นี่นะคะ สั่งจากร้านนี้เลยค่ะ Fanta Sweet Shop นะคะ หรือว่าร้านของพี่แฟนนั่นเองนะคะ ส่งมาแบบลงทะเบียนค่ะ2 วันถึงเลยนะ เพราะว่า มันที่เขาอยู่นครปฐมนะคะ มันใกล้ๆกับกรุงเทพเดี๋ยวมาตัดกันเลยค่ะ เออชึบ เออชึบ คือแบบตื่นเต้นมากๆเลยนะคะเนี่ย เราไม่ค่อยรู้วิธีแกะพัสดุแบบนี้เลย ชึบ ตัดแล้ว ชึบชึบ โอเคค่ะ ตอนนี้นะ เดี๋ยว ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาตัด เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยค่ะ ชึบ นี่นะคะ ก็ โอ้ ลุ้นนะเนี่ย ตัดเลย ชึบ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ว้าวอาย ว้าวว้าวว้าว ก็จะมีเป็น bubble wrap นะคะ แล้วก็เป็นของแถมนะคะ จะมีเป็น ลูกอมนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ส่วนของที่เราสั่งมันก็คือ นี่นะคะ Bread Doll ของ iBloom ที่เพิ่งออกใหม่เลยนะคะ นี่อู้ของแถมให้มา 2 เม็ดนะคะลูกอม นี่นะคะเป็นอู้ Bread Doll Sugar นะคะ นี่เพิ่งออกใหม่เลยนะคะของ iBloom นะคะ เป็นรุ่นใหม่ คือแบบโอ้โห สวยมากๆ แพ็กเกจดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวแพ็กเกจกันก่อนเลยนะคะ ก็นี่นะคะ ตรงนี้จะเขียนว่า Bread Doll นะคะ Bread Doll Angel นี่เป็นตัว Sugar นะคะ อันนี้เป็นไซส์ธรรมดาค่ะ มันจะมีไซส์มินิด้วยนะ แต่ว่าเราไม่ได้สั่งมานะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะจะเป็นคำเตือนนะคะ แล้วก็เขียนว่า do not eat นะคะ จะมีเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ กลิ่นวิกลิ่นออกมาเลยอะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะ มารีวิวตัวสกูชี่ให้ดูนะคะ จะมีเป็น ball chain ตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะแกะแพ็กเกจค่ะ แต่เราขอบีบตัวสกูชี่อยู่ตอนที่มันอยู่ในแพ็กเกจก่อนค่ะ เรายังไม่เคยบีบเลยนะว่ามันจะ slow แค่ไหน อุ๊ย เดี๋ยวมาแกะแพ็กเกจกันเลยค่ะ เราจะแกะแบบระมัดระวังค่ะ เพราะว่าครั้งที่แล้วอ่ะ โอ้แพ็กเกจมันเหนียวมากๆเลยนะคะ แบบ ครั้งที่แล้วนะคะ เราแกะไปแพ็กเกจมันขาดเลย ก็เลยต้องค่อยๆแกะนะคะ โอเคค่ะ ได้แล้ว โอ้โห สัมผัส โอ้กลิ่น นี่จะเป็นตัวแพ็กเกจนะคะ นี่นะ โอ้ยน่ารัก แล้วก็จะมีเป็นสาย ball chain มาให้นะคะ ก็เป็นตัวสกุชี่นะคะ รุ่นใหม่ที่ออกนะคะ สังเกตจากตรงนี้เลยนะคะ มันจะมีปีกด้วย นี่นะคะ ให้ดูรายละเอียดก่อนนะคะ ด้านหลังมีแบบเหมือนรอยไหม้ขนมปังอบนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายเส้นบลูมอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้ยฟินมาก เนื้อมันจะออกแน่นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความ slow กันเลยนะคะ นี่นะ นุ่ม slow มากๆเลยนะคะ โหยน่ารักอ่ะ คือแบบ คือเราแบบ เราตั้งแบบ คือยังไง คือเราแบบสัญญาตัวเองว่าถ้ามัน คือมันจะมีออกใหม่มาใช่ไหม ถ้าร้านไหนมาขาย เราสัญญาตัวเองว่า เราต้องซื้อมาเก็บเป็นคอลเลกชันให้ได้อะ คือ <laughs> แบบมันสวยมากอะ แพ็กเกจมันน่ารักมากๆเลยสีชมพู โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขอไปใส่ ball chain ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว อุ้ยน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็ เราเห็นร้านพี่เฟย์ เอ้ย <laughs> ร้านแฟนตาสวีท ช็อปนะคะ ขายเป็นร้านแรกนะ ก็ คือตอนแรกเราก็ไม่รู้แหละ แต่ว่ามี น้อง FC ค่ะ ทักไลน์มาบอกว่า ร้านนี้ขายแล้วก็ต้องขอบคุณน้องคนนั้นมากๆเลยค่ะ ที่ทักไลน์มาบอกแล้วก็แบบ เฮ้ยจริงเหรอ รีบไปดูเลยนะคะ ก็สั่งซื้อมานะคะ นุ่ม slow มากๆเลยนะคะ ชอบมากๆเลยอ่ะ แต่คือแบบ ตอนแรกนึกว่าจะมีกลิ่นใช่ปะ แต่นี้มันแบบ มันไม่มีกลิ่นนะคะ มันแบบ มันไม่มีกลิ่นอะ คือมัน เห็นเขาบอกมีกลิ่น แต่ว่าเราว่าเราไม่ค่อยชอบอะ มันเป็นกลิ่นยางๆนะคะ ไม่น่าจะมีกลิ่นนะคะ เพราะว่า แต่เห็นเขาบอกว่าสีสตรอเบอรี่เป็นสีชมพูอะที่ออกใหม่นะคะ มันมีกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ชึบเก็บในแพ็กเกจแล้ว ว้ายว้ายว้าย พยายามทำแถบกาวตรงแพ็กเกจให้ไม่เลอะมากที่สุดนะคะ นี่นะใหม่มากๆเลย ชอบมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยค่ะ <gasps> เบรด